สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับครูปิ่นแล้วก็ครูยุ้ยค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ
ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ
อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
ต่อไปเราจะมาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ คำคล้องจอง ฝนตกพรำพรำฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที อ้าวรอบที่สองนี้คุณครูจะให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ฝนตกพรำพรำฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที อ่ารอบสุดท้ายเรามาท่องพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที อ่าเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอจะท่องกันได้ไหมคะอ่าต่อไปเราเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
เด็กๆ คะ ก่อนที่จะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆทำตามครูปิ่นเลย กำ แบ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  แบ กำ แบ กำ แบ กำ เด็กๆพอทำได้ไหมคะ อ่าทำได้นะคะ ต่อไป ปา ปา ป้า สระอา ปา ป้า มีกบตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณป้า เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนอุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน และสัตว์ที่มากับฤดูฝนนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันที่อุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝนกันก่อนนะคะ เด็กๆดูนะคะ อ่าหนึ่งนี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เรียกว่าอะไรคะ อ่าใช่ค่ะ นี่นะคะ เรียกว่าร่มนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เรียกว่าอะไรคะ อ่าใช่ค่ะ นี่นะคะ เรียกว่าเสื้อกันฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าคุณปิ่นจะถามว่า เวลาที่ฝนตกเนี่ย เด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนได้ไหมคะ ได้ไหม อ่าไม่ได้ ที่ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะไหนบอกคุณปิ่นซิใช่ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายเป็นหวัดก็ได้ใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆจะออกไปไหน ถ้าเจอฝนเด็กๆก็ต้องใช้อะไรคะ ใช้ร่มหรือว่าเสื้อกันฝนนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่มากับฤดูฝนนะคะอ่ะคุณเป็นจะถามก่อน เด็กๆพอรู้ไหมคะว่าสัตว์ที่มากับฤดูฝนมีสัตว์อะไรบ้าง ตอบคุณเป็นได้ไหมคะ เอาละค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างอ่านี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรียกว่ากิ้งกือนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ กิ้งกือ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะ อ่า นี่ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ งู นี่ค่ะ งู ต่อไปนะคะ นี่ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่ค่ะ เรียกว่าตะขาบนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆเจอสัตว์พวกนี้ เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้มีพิษนะคะ แล้วสัตว์พวกนี้อาจจะทำอันตรายให้กับเด็กๆได้นะคะ เด็กพอจะจำได้ไหมคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝนมีอะไรบ้าง แล้วสัตว์ที่มากับฤดูฝนมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝนก็คือ ร่ม ร่มนะคะ นี่เวลาจะใช้ ก็ต้องเอาขึ้นแบบนี้นะคะ เด็กๆ นี่ แล้วก็ทำแบบนี้ เอาแบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ไม่ได้คะ อ่า ไม่ได้นะคะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเสื้อกันฝนนะคะ อ่า แล้วสัตว์ที่มากับฤดูฝนมีอะไรบ้างนะคะ อ่า นี่ไง มีตะขาบ แล้วก็มี งู แล้วก็มี กิ้งกือ นั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็พัก ห้า นาทีเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
เด็กๆคะเรามาต่อกันที่กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนระบายสีก้อนเมฆนะคะและปะติด ร่มโดยใช้กระดาษสีให้สวยงามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะฉีกกระดาษให้เด็กๆดูนะคะอันนี้กระดาษสีของคุณครูนะคะ ฉีกค่ะแล้วก็ให้เด็กๆฉีกออกมาทีละนิดนะคะแล้วก็แปะลงไปที่ร่มของเด็กๆนะคะแปะให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะให้นักเรียนระบายสีวงกลมที่มีพยัญชนะขอไข่นะคะ อ่าเด็กๆลองมาหาขอไข่ช่วยคุณครูสิคะว่ามีตรงไหนบ้าง เอ๊ะตรงไหนนะ ตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่าไม่ใช่นะคะ เอ๊ะมีตรงไหนนะ อ่าตรงตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ เด็กๆก็เอาสีระบายเข้าไปในวงกลมให้เต็มๆนะคะ ตรงขอไข่ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับใบงานของเด็กๆ แล้วส่งมาให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ